คำอุทานภาษาเหนือวันนี้ขอเสนอคำว่า ธัมโมสังโฆ โอ้ ใจ๋แต๊ใจ๋ว่าเนี่ย ใจ๋เจื้อขนาดเนี่ย
กำเดียว
ไหนๆ ก็มีก็คนแย่งใจ๋แล้ว ขอป้ายยาเลยแล้วกั๋น เครื่องนี้เลยเจ้า PANTUM BM2003AW เครื่องพรินต์เลเซอร์สไตล์ลักชู วางมุมไหนก็ดูดีเข้ากับห้องหมดเลย ถ้าเทียบสเปคในระดับเดียวกั๋น แพทว่าเครื่องนี้ทำถึงแต๊ๆ เพราะเปิ้นมีเทคโนโลยีล้ำๆ อย่าง driverless installation แค่เสียบ USB ก็สั่งปริ้นได้เลย ตั๋วไดรเวอร์เนี่ยเปิ้นลงหื้ออัตโนมัติ บ่ต้องมานั่งโหลดแล้วเน่อ แถมยังเชื่อมต่อได้ทั้ง USB Wi-Fi Bluetooth แค่มีมือถือกับ PANTUM Mobile Application ก็ใช้งานได้แล้ว จะสแกนเอกสารไปมือถือ หรือดูปริมาณหมึกก็ทำผ่านแอปได้ แล้ว Wi-Fi เปิ้นเชื่อมได้พร้อมกั๋นถึงแปดอุปกรณ์ ถูกใจ๋สายสะดวกแบบเฮาแต๊ๆ แล้วเรื่องความเร็วนี่ยกหื้อเปิ้นเลย เพราะเปิ้นปริ้นงานได้เร็วถึง 22 หน้าต่อนาที พริ้นได้แบบละเอียดเนียนกริบ หมึกเลเซอร์กันน้ำได้บ่มีเลอะเลยเจ้า แถมเทคโนโลยีเฟรมโลหะทำหื้อเครื่องนี้แข็งแรงทนทานสุดๆ ทางเดินกระดาษรูปตั๋ว C แบบนี้ลดปัญหากระดาษติดได้ตวยเจ้า แถมอยู่ไก๋ถึงเจียงใหม่แบบเฮา เปิ้นก็ซ่อมถึงบ้านเน่อ ทุกจังหวัดทั่วประเทศเมิน 3 ปี๋เลยเจ้า ป้ายยาหื้อขนาดนี้ ของมันต้องมีแล้วเน่อ สุดยอดบ่าก๊วยเต้
มันขอใจ๊เมินๆ เลยเน่อ
มันเมินเลยกา
แม่นเจ้า